สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวลเลย์แน่นอนว่าล่าสุดเราก็ได้ทราบกันไปเรียบร้อยแล้วครับว่า รายชื่อ สิบสี่ คนของสาวไทยลุยซีเกมมีใครบ้าง ตัวหลักๆก็มาครบนะครับ ยกเว้นผู้ที่ถูกพักเอาไว้เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยของเธอ ให้หายดีเพื่อลุย วี เอ็น แอล ในปลายเดือนนี้ต่อไป ซึ่งก็มีสองสาวที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ และมาในครั้งนี้ล่าสุดก็มีรายชื่อติดมามีสองคนครับ ได้แก่น้องไก่วิมลรัตน์กับน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนั่นเองครับ ถือว่าเป็นสองสาวที่ทำผลงานได้ดีเยี่ยมมากในลีกไทยของเราเป็นสองสาวที่ต้องจับตามองจริงๆครับ มาที่น้องไก่กันก่อน ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เป็นตัวบอลเร็วที่มีความคล่องตัวแล้วก็ทุบได้หนักเลยครับ ดีงามมากๆครับที่ตอนนี้น้องไก่จะได้มีโอกาสฉายแวว โชว์ฟอร์มการเล่นในนามทีมชาติ เชื่อว่าต่อไปทดแทนพี่ๆได้แน่นอนครับสำหรับคนนี้ ในขณะที่อีกคนหนึ่งก็คือน้องเฟิร์นอายุตอนนี้ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เป็นคนที่ตบบอลดีทุบบอลหนักครับ ทำแต้มให้กับทีมรัวๆในการเล่นไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมา ก็ขอเอาใจช่วยทั้งสองสาวเลยครับ สู้ๆครับ เชื่อว่าทำผลงานได้ดีเยี่ยมทั้งสองสาวแน่นอนครับ